สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอเนื้อหาและส่วนเสริม ข้อมูลน่าสนใจและเพิ่มเติมของเรื่อง Overlord โดยคลิปนี้นะครับเป็นของซีซั่นที่สอง ตอนที่สองกันนะครับผม เอาละครับ ไปรับชมเนื้อหากันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอย้อนกลับไปในตอนที่หนึ่งกันสักเล็กน้อย ในบาร์ที่แชลเทียไปนั่งเมาอยู่นั้น บาร์แห่งนี้นั้นอยู่ชั้นที่เก้าของมหาสุสานใต้พิภพนาซาริก ที่ชั้นเก้าแห่งนี้มีห้องอยู่มากมาย เช่น ห้องของสมาชิกกิลด์และห้องของ เอ็น พี ซี นอกจากนี้ยังมีโรงอาบน้ำ โรงอาหาร ไปจนถึงสถานเสริมสวย ร้านเสื้อผ้า ร้านขายของเบ็ดเตล็ด สปา และ nail salon การสร้างสถานที่แบบนี้ขึ้นมา ไม่ได้มีความหมายกับตัวเกมเลยครับ แต่ก็เพราะมีสมาชิกกิลด์ที่ยึดติดกับเรื่องนี้อยู่หลายคน หรือเพราะมองเห็นว่ามหาสุสานใต้พิภพนาซาริก มีภาพลักษณ์แบบเมืองที่พร้อมสรรพ ทำให้เกิดห้องต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกเหล่านี้ขึ้นมา ทำให้พอวาร์ปมาอีกโลกหนึ่งและ เอ็น พี ซี มีชีวิตจิตใจขึ้นมา กลายเป็นว่าห้องเหล่านี้ดันได้ใช้งานจริงซะนี่ โดยบาร์ที่แชลเทียนั่งอยู่นะครับ คนที่ดูแลห้องนี้คือรองหัวหน้าพ่อครัวของนาซาริก โดยปกติแล้วเขาจะโชว์ฝีมืออยู่ที่โรงอาหาร แต่บางวันและบางเวลา ก็จะมาอยู่ที่ห้องนี้เพื่อเตรียมพร้อมรับผู้มาเยือนได้ทุกเวลานั่นเอง ซึ่งห้องนี้นะครับเป็นห้องแบบ short bar ที่มีชั้นวางเหล้ากับเก้าอี้เพียงแปดตัว เอาละทีนี้มาดูเครื่องดื่มที่ผู้ช่วยพ่อบ้านที่มีร่างกายไม่ต่างไปจากเพนกวินสั่งให้เชลเทียกินกันนะครับ สิ่งนี้คือค็อกเทลสิบสี ที่มีส่วนผสมของลิเคียวสิบชนิด และเครื่องดื่มนี้ยังมีชื่อว่านาซาริก รูปลักษณ์ภายนอกของเครื่องดื่มนี้ช่างงดงาม โดยรสชาตินั้นแค่แก้วเดียวก็ทำให้ลูกค้าพึงพอใจได้ ทำให้เครื่องดื่มนี้เป็นที่นิยมของลูกค้าขาประจำ หลังจากนั้นนะครับ เชลเทียกับเอแคลร์ก็ได้คุยกัน และได้ดื่มน้ำแอปเปิลไปด้วย โดยแอปเปิลนี้นะครับตามจริงแล้วไม่มีอยู่ในนาซาริก แต่ไอซ์นะครับนำมาจากข้างนอก เพื่อที่จะทดลองการปลูก เพื่อชดเชยของบริโภคที่ลดลงไปของนาซาริก และยังได้นำไปทดลองทำอาหาร เพื่อดูว่าจะสามารถทำอาหารที่เสริมพลังได้หรือเปล่า และในพื้นที่เพาะปลูกก็คือชั้นที่เป็นป่าของออร่าและมาเล่ แต่ตอนนี้ทั้งสองคนไปทำภารกิจนอกนาซาริกอยู่ ผู้ที่ดูแลสวนผักผลไม้ที่ไอซ์นำมาทดลองก็คือไรแอดหรือภูตป่านั่นเองครับ และไรแอดนี้นะครับ ก็เป็นสมาชิกใหม่ที่ได้เข้ามาอยู่ในนาซาริกด้วยสัญญาบางอย่างนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ และถ้าใครอยาก support ผมและทีมงาน ตอนนี้ช่องของผมมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้วนะครับ สามารถ donate มา support กันได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ เอาละครับมาเข้าเนื้อหากันต่อ สัตว์เลี้ยงที่น่ารักของซาริวสุที่มีชื่อว่าโลโลโล สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเป็นสัตว์ปีศาจ ชื่อของเผ่าพันธุ์คือไฮด้า โดยน้องไฮด้าตัวนี้นะครับมีขนาดตัวอยู่ที่ห้าเมตร และนี่ก็ทำให้ทั้งซาริวสุและซาซูริวแปลกใจ เพราะตอนเก็บมาเลี้ยงนั้นโลโลโลตัวเล็กเพียงนิดเดียวเอง แต่ถึงพอโตมาจะมีขนาดใหญ่มากขนาดนี้ แต่ความเร็วในการเคลื่อนที่นี่ไม่ธรรมดาเลยครับผม ในตอนที่ซาริวสุเห็นครูดแล้วแปลกใจ นั่นก็เพราะตัวที่เป็นสีขาวของครูดนั่นแหละครับ โดยปกติแล้วผิวเผือกนี้เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากในโลกของธรรมชาติ ลิซาร์ดแมนนั้นไม่ใช่สังคมที่ปล่อยให้ผู้แพ้แสงแดด และมีพลังในการมองเห็นต่ำ มีชีวิตรอดมาได้ทำให้การปลิดชีพลิซาร์ดแมนตั้งแต่ยังเกิดมันยังมีอยู่จนถึงปัจจุบัน ส่วนเสียงที่ซาริวสุส่งออกไป แล้วครูดหน้าแดง เสียงร้องนั้นนะครับ คือเสียงร้องขอความรักในฉบับของลิซาร์ดแมนนั่นเอง ก็หมดไปแล้วนะครับเนื้อหาของคลิปนี้ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าในเนื้อเรื่องนะครับไม่ได้ต่างจากในนิยายมากนัก โดยส่วนใหญ่จะเป็นการพูดคุย ส่วนเรื่องเผ่าลิซาร์ดแมนทั้งหลายก็คือตามในเนื้อหาในอนิเมะเลยนะครับ เอาละครับก่อนจะจากกันไปย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเรานะครับ สำหรับผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ